เชื่อว่าลักว่าเนี่ยหลายคนคงเห็นข่าวกันเลยนะพี่โอที่จังหวัดนราธิวาสค่ะเขามีการพบซ้ำศพนะคะถูกซุกไว้ใต้กระโปรงรถไทยกับรถเก๋งค่ะพื้นที่ตำบลแม่ดงอำเภอแวงจังหวัดนราธิวาสล่าสุดค่ะก็พบเพิ่มอีกศพลอยในแม่น้ำสุไหงโกลกคาดว่าทั้งเม็ดเนี่ยค่ะถูกยิงมาจากพื้นที่อื่นแล้วก็นำศพเนี่ยมาทิ้งเพื่ออำพรางค่ะและเวลาประมาณบ่าย
ใช่ ค่ะ
3:20 นาทีของวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2566 นะคะก็ได้รับแจ้งว่ามีคนเนี่ยพบรถยนต์เก๋งยี่ห้อโตโยต้ายาริสสีฟ้าไม่ทราบหมายเลขทะเบียนจมน้ำอยู่ในบึงจือเรหมู่ที่ 1 ตำบลแม่ดงอำเภอแวงจังหวัดนราธิวาสค่ะพนักงานสอบสวนพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรบุเกตาก็ได้ออกตรวจสอบที่เกิดเหตุเบื้องต้นค่ะก็พบกระจกด้านหลังทั้งสองข้างอยู่ในสภาพหลอดกระจกอยู่ไม่พบบุคคลอยู่ในรถแต่อย่างใดนะคะ
ด้านหน้า
ต่อมาค่ะพนักงานสอบสวนก็ได้ให้ชาวบ้านเนี่ยช่วยกันลากรถคันดังกล่าวเนี่ยขึ้นมาจากแม่น้ำค่ะปรากฏว่ามีกลิ่นหนาวค่ะเขาก็เลยได้ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยนะเปิดกระโปรงรถเหมือนอย่างเห็นค่ะพี่โอด้านหลังเนี่ยก็พบศพชายไม่ทราบชื่อเนี่ยจำนวน3ศพนะคะโยซ้อนทับกันภายในกระโปรงรถคันดังกล่าวต่อมาพนักงานสอบสวนก็ได้แจ้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเก็บรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ยค่ะแล้วก็แจ้งชุดสืบสวนสภ.บุเกตาเพื่อหาเบาะแสผู้เสียชีวิตก็ทราบชื่อนะว่าก็คือคนแรกเนี่ยนายมุฮัมมัดอาริยะเราะมัดอายุ38ปีอยู่บ้านเลขที่
อืม
15/2 หมู่ที่ 4 อำเภอสุขิรินจังหวัดนราธิวาสก็พบบาดแผลในถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบชนิดแล้วก็ขนาดจำนวน6จุดค่ะคนในสองเนี่ยนายนีเฮงปะเปอายุ27ปีอยู่บ้านเลขที่ 91/14ค่ะหมู่ที่ 1 ตำบลปาเซมัดอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสก็พบบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบชนิดและก็ขนาดจำนวน4จุดค่ะส่วนคนที่3ก็คือนายอัศรีมือลีอายุ19ปีนะคะอยู่บ้านเลขที่8หมู่ที่3ตำบลมามูอำเภอสุขิรินจังหวัดนราธิวาสก็พบบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบชนิดและก็ขนาดเนี่ยจำนวน2จุดค่ะเบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาสันนิษฐานเน่าขาดว่าผู้เสียชีวิตทั้ง3รายถูกยิงมาจากพื้นที่อื่นแล้วก็ได้นำศพเนี่ยมาทิ้งอำพรางในที่เกิดเหตุของสภ.บุเกตาส่วนศพทั้ง3รายค่ะก็ได้นำมาฝากที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์เพื่อรอส่งตรวจชันสูตรที่โรงพยาบาล songkhla นครินทร์ค่ะ
ต่อมาในเวลา 6:30 น.นะคะเจ้าหน้าที่ก็พบศพที่บริเวณหินกระสุริมแม่น้ำโกลกช่วงบริเวณบ้านไอปาแซ่มู่เจ็ดที่บ้านคอเลาะเพิ่มอีก1ศพค่ะศพเนี่ยอยู่ในสภาพนอนคว่ำนะคะเจ้าหน้าที่ก็เลยได้นำขึ้นมาจากแม่น้ำโกลกเบื้องต้นพบบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบชนิดแล้วก็ขนาดที่บริเวณหน้าผากแล้วก็คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วเนี่ยไม่ต่ำว่า
ค่ะ
3-4 วันเจ้าหน้าที่ก็เลยได้ทำการพิมพ์ลายนิ้วมือนะคะก่อนที่จะให้เจ้าหน้าที่มูลนิธิกู้ภัยท่านนำใจของโกลกส่งโรงพยาบาลแวงเพื่อทำการชันสูตรแล้วก็พลิกศพจากนั้นค่ะก็มีญาตินะคะของผู้เสียชีวิตมายืนยันกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแวงก็ทราบชื่อว่านายมูเซงยักโกะค่ะอายุ32ปีนะคะอยู่บ้านเลขที่ 112/6 ค่ะ ที่หมู่ 6 ตำบลมาโมง อำเภอสุคิริน จังหวัดนราธิวาส
ค่ะ
โดยเผยว่านายมูเซ็งเนี่ยหายออกจากบ้านมาว่า 4 วันแล้วด้วยนะคะ แต่ว่าเพื่อก็ตามค่ะ ผู้เสียชีวิตทั้ง 4 รายนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ได้นำศพส่งมาที่โรงพยาบาล songkhla นครินทร์ เพื่อจะให้แพทย์เนี่ยทำการผ่าศพพิสูจน์หัวกระสุนปืนที่ฝังอยู่ในผู้เสียชีวิตทั้ง 4 ราย เพื่อจะเก็บรวบรวมไว้เป็นหลักฐานในการขยายผล
ค่ะ
ไปสู่กลุ่มคนร้ายที่ลงมือก่อเหตุ ส่วนการตรวจสอบรถเก๋งที่ใช้เป็นพาหนะในการอำพรางศพ เบื้องต้นก็ทราบว่าเป็นการโอนลอย ซึ่งมีเจ้าของเนี่ยอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ค่ะ
พันตำรวจเอกดิเรก ชมยง รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสก็บอกว่าเบื้องต้นนะคะ ยังไม่สามารถสรุปได้ชัดเจนนะ ต้องรอการสืบสวนเรื่องของประวัติบุคคล
ค่ะ
แล้วก็บุคคลที่ใกล้ชิดกับบุคคลทั้ง 4 รายนี้ก่อน แต่ว่าจะให้น้ำหนักไปในเรื่องของยาเสพติดมากกว่าประเด็นอื่นๆ เนื่องจากแหล่งข่าวที่ติดตามคลี่คลายคดีดังกล่าวเนี่ยเผยว่าโดยภาพรวม ผู้เสียชีวิตเนี่ยมีประวัติพัวพันกับเรื่องของยาเสพติด แต่ว่ามีหนึ่งคนนะคะ ก็คือนายอัสลี มือลีที่ไม่พบประวัติแต่เขาก็ตั้งปมเบื้องต้นว่าน่าจะมาจากปัญหาความขัดแย้งส่วนตัว
ค่ะ
แต่ว่าเพื่อก็ตามเนี่ยก็ต้องรอตรวจสอบอย่างรอบด้าน รวมทั้งความเคลื่อนไหวของรถเก๋งที่ใช้เป็นพาหนะในการนำศพมาอำพรางไว้
ค่ะ
รวมถึงภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ เพื่อจะเร่งติดตามจับกลุ่มผู้ที่กระทำความผิดเนี่ยมาดำเนินคดีโดยเร็วนั่นเองค่ะ
นี่ก็ต้องติดตามกันนะคะ ว่าผลสรุปเนี่ยเป็นพันพรือนะคะ
ใช่ค่ะ